ห้า วิธีเล่น TikTok ยังไงให้ได้เงินหมื่นไม่ใช่แค่ได้เงินนะคะ แต่ยังได้ iPhone สิบสอง ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ฝนฝนคุณแม่สายไอทีวันนี้นะคะ ฝนฝนก็จะมาแชร์ ห้า วิธีเล่น TikTok ยังไงให้ได้เงินหมื่นทำได้ยังไงก่อนไปฟังอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ ช่วงนี้นะคะที่ฝนฝนไลฟ์ใน TikTok ก็จะมีเพื่อนๆ และน้องๆ ถามเข้ามาตลอดเลยนะคะ พี่คะพี่คะเล่น TikTok หาเงินได้หรือยังทำยังไงให้หาเงินได้และได้รายได้เท่าไหร่จาก TikTok ตอบนะคะ เล่น TikTok หาเงินได้แล้วค่ะ หาเงินได้จากอะไร หนึ่ง หาเงินได้จากสปอนเซอร์ ถ้าสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาให้เราทำคลิปให้ ก็มีตั้งแต่ สิบห้า วิไปจนถึง หนึ่ง นาที เราก็ตกลงราคากันค่ะ เรทราคาขึ้นอยู่กับความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งตัวเราและตัวสปอนเซอร์ ก็มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ผู้ติดตามด้วยนะคะ ยิ่งผู้ติดตามเยอะๆ เรทก็จะยิ่งได้เยอะค่ะ ถ้าอยากรู้วิธีว่าทำยังไงให้คลิปเราปังและมีผู้ติดตาม ฝนฝนได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะ สอง เล่นกิจกรรมของ TikTok ดูที่หน้าแรกของ TikTok เลยค่ะ จะเห็นกิจกรรมขึ้นมาแบบนี้ เราก็ใส่แฮชแท็กเพื่อทำกิจกรรมและลุ้นของรางวัลค่ะ อันนี้ก็เป็นไปตามนโยบายของ TikTok นะคะ เขามีเกณฑ์อะไร เราก็ดูที่กติกาเขา เขาต้องการยอดวิว เขาต้องการให้เราร่วมสนุกแบบไหน เราก็ทำไปตามกติกาค่ะ สาม ถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่น่าสนใจ TikTok จะดึงเราเข้ากลุ่ม และไปร่วมทำกิจกรรม แข่งทำคลิปว่าใครยอดวิวเยอะที่สุดก็ได้รางวัลไปเลย ขอบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมนี้ยากมากๆค่ะ เพราะเขาคัดครีเอเตอร์เข้าไป แต่ละคนเนี่ยเก่งๆทั้งนั้น บางคนเนี่ยมีผู้ติดตามหลักล้านเลยนะคะ กติกาในการแข่งก็คือยอดวิวใครสูงสุดคนนั้นชนะค่ะ แต่คุณจะต้องลงคลิปทุกวัน ขั้นต่ำอาทิตย์ละสี่คลิปนะคะ ซึ่งฝนฝนเนี่ยลงขั้นต่ำเลยค่ะ อาทิตย์ละสี่คลิป กติกาในการแข่งก็คือใครยอดวิวเยอะสุดคนนั้นชนะค่ะ แล้วก็ต้องใส่แฮชแท็กตามที่เขากำหนดด้วยนะคะ ตอนที่เข้าร่วมกิจกรรมแทบจะลืมเรื่องเงินรางวัลไปเลยค่ะ เพราะเป้าหมายของฝนเนี่ยคือยอดวิวและยอดผู้ติดตามอย่างเดียวเลย จนสุดท้ายที่หมดกิจกรรมแล้วเขาประกาศผลรางวัล ฝนฝนก็ได้ที่หนึ่งค่ะ ก็ยินดีกับเพื่อนที่ได้ที่หนึ่งอีกคนหนึ่งด้วยนะคะและนอกจากเงินรางวัลที่ได้แล้ว ก็ยังได้เข้าร่วมของ tiktok uni อีกนะคะ และคลิปของฝนฝนก็ติดใน tiktok uni ค่ะ ในสาขาคลังความรู้ได้ iPhone สิบสอง อีกหนึ่งเครื่องค่ะ อันนี้แค่สามข้อนะคะ ก็ได้ทั้งเงินและได้ทั้ง iPhone แล้วนะ ยังมีอีกนะ สี่ ไลฟ์สดใน TikTok แต่จะไลฟ์สดใน TikTok ได้ก็ต้องมี หนึ่งพัน ผู้ติดตามขึ้นไปนะคะ หลายๆคนจะเข้ามาถามว่าพี่คะพี่คะมี หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วทำไมถึงยังไลฟ์ไม่ได้สักทีเราก็กดเข้าไปดูที่กล่องข้อความนะคะ แล้วก็กดไปที่กิจกรรมของ TikTok ถ้ากิจกรรมตรงนี้ขึ้นว่าเราสามารถไลฟ์ได้ เราก็ไลฟ์ได้แล้วค่ะ แต่ถ้ายังไม่ขึ้นสาเหตุมาจากอะไร อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะ ลองติดต่อทีมงาน TikTok ดูนะ และถ้าระหว่างที่เราไลฟ์มีคนส่งของขวัญให้เรา เราก็จะได้เงินค่ะ แต่เรายังไม่ได้เงินทันทีนะคะ จะถอดออกมาได้เนี่ย ก็ต้องมี สามสิบ เหรียญขึ้นไป ยิ่งผู้ติดตามเยอะๆ เวลาเราไลฟ์คนก็จะยิ่งมาดูเราเยอะค่ะ และโอกาสที่เขาจะส่งของขวัญให้เราก็ยิ่งมีมากค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มีผู้ติดตามเยอะๆเข้าไว้นะคะ และถ้าถามว่าจะไลฟ์ยังไงล่ะ ให้ได้เงินให้ได้ของขวัญเยอะๆ อันนั้นเราจะเครียดเกินไปนะคะ ยิ่งถ้าเราเครียดหรือเราไปโฟกัสเรื่องเงินเนี่ย เวลาเราทำเราก็ไม่มีความสุข คนที่เขามาดูเราเขาอยากมาดูความสุขความบันเทิง เขาไม่ได้อยากมาดูความเครียดนะคะ ถ้าเราโฟกัสผิดที่เราจะเหนื่อยแล้วเราจะท้อนะคะ แต่ถ้าเราทำเพื่อความสุข เดี๋ยวเงินก็จะตามมาเองค่ะ ห้า ชวนเพื่อนเล่น TikTok ก็ได้เงินสูงสุดถึง หกสิบ บาท อันนี้เป็นกิจกรรมที่มาใหม่เลยค่ะ แค่ชวนเพื่อนเล่น เรากดชวนเพื่อนคัดลอกรหัสเชิญให้เพื่อนเล่น แค่เพื่อนเข้ารหัสของเราเนี่ยก็จะได้แล้ว หก บาทนะคะ สูงสุดเนี่ยเขาให้ถึง หกสิบ บาทเลยนะ และถ้าเพื่อนเล่นต่อไปอีก สิบ นาที สาม วันแรก คุณก็จะได้ สิบสอง บาท เจ็ด วันก็จะได้ สิบแปด บาท สิบสี่ วันก็จะได้ ยี่สิบสี่ บาท ยิ่งชวนคนเยอะก็จะยิ่งได้เงินเยอะค่ะ และนี่ก็เป็น ห้า วิธีที่มาจากประสบการณ์ตรงของฝนฝนล้วนๆนะคะ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ เนี่ยฝนฝนทำแล้วได้เงินหมดแล้วค่ะ แต่ข้อ สี่ เนี่ยยังถอนเงินออกมาไม่ได้แค่นั้นเอง ส่วนข้อ ห้า เนี่ยยังไม่ได้ทำนะคะ เป็นแคมเปญใหม่ล่าสุดที่ลองเชิญเพื่อนๆมาเล่นดูกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ถามฝนฝนได้ที่ด้านล่างเลย ฝนฝนก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ วันนี้ฝนฝนคุณแม่สายไอทีไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ